ในช่วงครึ่งปีแรก 2024 กลายเป็นว่าสถานการณ์ตลาดรถยนต์ในไทยเงียบยิ่งกว่าป่าช้า เงียบยิ่งกว่าเป่าสาก ขนาดว่าเป่าสากยังเสียงดังกว่าเลยครับ ไม่ต้องเถียงเลยว่าสัญชาติไหนเนี่ยก็เงียบเหมือนกันหมด น่าจะเป็นเพราะว่าผู้คนเก็บเงินออมเอาไว้ใช้จ่าย ยามจำเป็นจะดีกว่าครับ สำหรับแบรนด์รถยนต์สัญชาติจีนนั้นต้องมาลุยกันต่อนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยจะทำเช่นไรกับสถานการณ์ที่เงียบงันขนาดนี้ และจากข่าวล่าสุดก็มีรายงานว่าค่ายรถจีนหลายค่าย เริ่มคิดจะนำขุมพลังไฮบริดมาเสริมทัพกับตลาดรถยนต์ไทยอีกรอบหนึ่ง ส่วนขุมพลัง EV ที่ตอนนี้จะกลายเป็นสินค้าที่ไม่มีความแตกต่าง ก็ต้องพลิกกลยุทธ์ใหม่มาเสริมทัพเช่น บางค่ายจะขายดีไซน์อันโดดเด่น ก็เน้นขายดีไซน์ไปเลยครับ บางค่ายต้องขายราคาต่ำเพราะว่าไม่มีจุดขายแข็งแกร่งที่มากพอเป็นต้น สถานการณ์รถจีนในเวลานี้ก็ถือว่าเงียบงันครับ เราไม่แน่ใจว่าคนไทยชะลอการซื้อรถจีนเพราะอะไร น่าจะเดาๆกันว่าคงกลัวราคาหล่นหายไปอีกหรือเปล่า ก็เป็นเรื่องที่เราต้องสำรวจกันอีกรอบหนึ่ง ก็น่าสังเกตไม่น้อยเลยครับ สำหรับค่ายรถ MG กลายเป็นว่าในปี 2024 มียอดขายสะสมลดต่ำลงตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมา สวนทางกับจำนวน line-up ที่เปิดตัวกันรัวๆ โดยฝากความหวังไว้กับ MG3 Hybrid Plus แน่นอนว่าทำไมต้องฝากความหวัง เพราะราคามันต่ำนะครับ เป็นไฮบริดที่ราคาถูกมาก แต่ดูเหมือนว่ากระแสตอบรับคนทั่วไปยังไม่ได้ให้การยอมรับเท่าที่ควร สังเกตจากยอดจองล่อไป 2 เดือนกว่าจะได้ยอดจอง 1,000 คัน กับรถเล็กราคาถูกเนี่ยถือว่าแย่ครับไม่ดีเลย และดูเหมือนว่า MG Thailand ก็แอบชะลอแผนการการนำเข้ารถยนต์ EV Premium จากจีนด้วยเช่นกัน น่าจะเป็นเพราะว่ายอดขายโดยรวมทั้งหมดหดตัวลง เราต้องจับตามองใหม่อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ MG แต่เชื่อลึกๆว่าปี 2025 นี้น่าจะเป็นปีที่ฟ้าใสสำหรับ MG Thailand เพราะมีรถไฮไลท์มาทำตลาดเพื่อพลิกแบรนด์ให้กลับมาตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่ง mg zs hybrid Plus เปิดตัวและวางตลาดในยุโรปเป็นเรียบร้อยแล้ว และดูเหมือนว่าในยุโรปจะใช้ก่อนใครในโลก มาพร้อมขุมพลัง Hybrid Plus ที่ให้กำลังระบบรวมกัน 145 แรงม้า แรงบิด 465 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ 8.7 วินาที ถ้าเทียบกับ mg vs hev ในไทย เจ้า ZS Hybrid Plus แรงน้อยกว่า ก็คือ mg vs hev ให้กำลังรวมกัน 177 แรงม้า แต่ว่าถ้าสเปคกระดาษบอกมาแค่นี้ อัตราเร่งก็ถือว่าไม่แตกต่างกันมากครับ เพราะว่าแนวโน้ม ZS Hybrid Plus เนี่ย น่าจะเน้นความประหยัดน้ำมันในการใช้ชีวิตจริงมากกว่า จุดขายของ mg ZS Hybrid Plus เขาบอกว่าติดตั้งเกียร์อัตโนมัติทด 3 จังหวะเป็นครั้งแรก มาแทนที่ eCVT ดั้งเดิม ทำให้พวกเขาเคลมว่า สเปคยุโรปประหยัดน้ำมันตั้ง 5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ซึ่งการวัดในมาตรฐานยุโรปจะโหดกว่าวัดกันเองในจีน ตัวเลขนี้ถือว่าใช้การได้ครับ จุดขายของเขายังบอกอีกด้วยว่า การขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำความเร็วสูงสุด 87 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเกินกว่านั้นระบบจะค่อยๆเร่งเครื่องยนต์เสริมกำลังอย่างนุ่มนวล ทำให้เสียงเงียบเบาก็เป็นจุดขายอีกจุดขายหนึ่งครับ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่กึ่งอัตโนมัติ MG Pilot ประกอบไปด้วย Adaptive Cruise Control แบบ Full Range Stop and Go ครับ ระบบ Lane Keep Assist ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับข้ามทางแยกได้ กล้องมองภาพ 360 องศา ส่วนภายในห้องโดยสารมีการอัปเกรดที่ดีขึ้นหรูขึ้น โดยเฉพาะแผงแดชบอร์ดใหม่ อัดขึ้นรูปให้แน่นหนากว่าเดิมครับ รูปแบบช่วงล่างไม่แตกต่างจากเดิมคือด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังแบบ Torsion Beam ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ในตลาดยุโรปวางจำหน่าย mg ZS Hybrid Plus ในราคาที่ดีมาก เรามาดูออปชั่นตัวท็อปครับว่าให้อะไรมา ได้แก่ เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง เบาะนั่งหนังทั้งหมด กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไล่ฝ้า พวงมาลัยอุ่นได้ เบาะนั่งคู่หน้าอุ่นได้ ลำโพง 6 จุด ช่อง USB 4 ตำแหน่ง ระบบความปลอดภัยมาเต็ม ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองตัวรถตรงกลางเลน พร้อมระบบเตือนที่เกี่ยวข้อง ระบบเตือนสภาวะผู้ขับขี่ไม่มั่นคง ระบบ Lane Change Assist ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง โดยรวมจะเป็นการอัปเกรดจาก mg ZS และ VS hev ดั้งเดิมพอสมควร เราจะบอกว่า mg ZS Hybrid Plus อาจจะเป็นสินค้าตัวสุดท้ายล็อตสุดท้ายที่จะช่วยภาวะการถดถอยของ MG Thailand เท่านั้น เพราะดูแล้วสินค้ารุ่นอื่นตัวใหม่ๆ ไม่น่าจะเป็นตัวช่วยปาฏิหาริย์ของ MG Thailand เท่าไหร่นัก ด้วยเหตุผลที่เรามองว่า mg ZS Hybrid Plus เนี่ย ก็ยังอยู่ในตลาดกลุ่มยอดนิยมของคนเล่นรถทุกวันนี้ คือ SUV ขนาด Family Size นั่ง 5 คนสบาย ที่ถึงแม้ว่ามีตัวเลือกเยอะ แต่ว่าตัวเลือกที่น่าซื้อจริงๆเนี่ยกลับไม่ได้เยอะอย่างที่เราคิดกันเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากมองข้ามในเรื่องของการบริการลูกค้าที่ยังคงเป็นปัญหา ให้ดูแต่ตัวสินค้าเท่านั้น เราจะพบว่าแม้ MG พยายามผลักดัน VS HEV ให้อยู่ในตลาดไทย แต่ดูเหมือนว่าไม่ประสบความสำเร็จผลเท่าไหร่นัก ด้วยเหตุผลลูกค้าชาวไทยเพิ่งเริ่มใช้ MG Hybrid แท้ๆเป็นครั้งแรก ทำให้ลูกค้ายังไม่กล้าเสี่ยงที่จะใช้รถ MG Hybrid เท่าไหร่นัก และอีกประการ การตั้งราคา 919,000 บาทเมื่อปี 2022 นับว่าสูงไปมาก ถ้าเทียบศักยภาพของตัวรถในการทำตลาด ด้วยเหตุผลคือการจัดอุปกรณ์มาตรฐานเนี่ยหรือออปชั่นทำได้ไม่ดีเอาซะเลย ถึงแม้เป็นรุ่นท็อปแต่ว่าไม่มีระบบ ADAS ช่วยเหลือความปลอดภัยผู้ขับขี่เข้ามาเลย ถ้าเทียบกับ Hybrid SUV ในช่วงนั้น แทบทุกค่ายเนี่ยให้ระบบช่วยเหลือมาเรียบร้อยแล้วครับ เนาะเป็นครั้งแรกที่ MG กักออปชั่น กลายเป็นว่าจากจุดขายเดิมที่ MG เคยเป็นเจ้าแห่งออปชั่นและราคาเทพ กลายเป็นว่ารุ่นนี้ไม่มีจุดขายแบบงงๆไปเลย จุดขายก็มีแค่หลังคาซันรูฟก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้คนซื้อเท่าไหร่ หลายคนเพิ่มเงินไปซื้อ Honda HR-V ดีกว่า หรือว่าถ้าไม่แคร์ขนาดตัวถังไปซื้อ Nissan Kicks ยังจะดีกว่าครับ ไอ้จุดขายความแรงเนี่ยก็ดูเหมือนว่าไม่โดนใจเท่าไหร่ เพราะรถ SUV 900,000 บาท แทบจะไม่มีแบรนด์ไหนอื่นเลยนะ แต่สิ่งที่ลูกค้าต้องการคำตอบสุดๆก็คือ มันจะประหยัดน้ำมันได้เท่าไหร่ ซึ่งดูเหมือนว่ายังพิสูจน์ตัวเองไม่ชัดเจนพอ ผลทดสอบโดยรวมของหลายๆฝ่ายจับมัดรวมกัน ก็พอสรุปครับว่า MG vs hev ประหยัดกว่า mg ZS 1.5 ลิตรอยู่ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นประหยัดขั้นเทพเท่าไหร่ หรือโดนใจเหมือนกับแบรนด์อื่นมากนัก วิธีแก้เกมที่ดีที่สุดและต้องทำคือของ mg ZS Hybrid ต้องทำราคาแทรกกลางระหว่างตัว 1.5 เดิมและ VS hev เราหารค่าเฉลี่ย น่าจะต้องตั้งราคาตัวท็อป mg zs hybrid Plus ไม่เกิน 800,000 บาทถ้วน เราคิดว่าราคานี้จะกระตุ้นตลาดได้ดีมาก เพิ่มเงิน 100,000 บาทจากตัว 1.5 ลิตรเดิม แต่ได้ของระบบดีกว่าเดิมเยอะมาก ยังไงคนก็ซื้อ ส่วนใครที่อยากได้รถราคาถูกกว่านี้ต้องตัดใจไปซื้อ MG3 Hybrid Plus หรือว่า mg zs Hybrid Plus ตัวรองๆแทนน่าจะดีกว่าครับ ราคาไม่เกิน 800,000 ถ้วน ก็ยังถือว่าต่ำกว่า mg vs hev ที่เจ้านั้นราคากระโดดแพงไปแรงมากๆ ฟังก์ชันไม่มีอะไรเด่นเลย และที่สำคัญตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ว่า MG Hybrid จะดีและเสถียรหรือเปล่า การตั้งราคาต่ำในกลุ่มตลาดที่แมสสุดๆแบบนี้ น่าจะเป็นการแก้มือที่ดีที่สุดในสถานการณ์เวลานี้ของ MG Thailand ที่ไม่มีตัวเลือกที่ดีด้วยซ้ำครับ